ช่วงนี้ฟังเพลงอะไร
ช่วงนี้เน้นลูกทุ่งไทยบ้านครับ
ฟังไหมพี่ลมพรไหม
ฟังครับ
ฟังกุ้งสิทธิราชไหม
ฟังครับ
ขอกุ้งสิทธิราชช็อตหนึ่ง
แบบกุ้งสุธิราชเลยเหรอ
เพราะแบบกุ้งสิทธิราชลูกคอ3 step กินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย เอาให้มันกลั้วคอหน่อยเว้ยเวลาคุณจะสื่อเนี่ยร้องเพลงกุ้งสิทธิราชให้กับคนที่คุณรักเนี่ยลูกคอมันเป็นไง
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่าเออ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่าเออ
หากเธอหัวใจยังว่าง
มันต้องงี้สิวะหากเธอหัวใจยังวะ
หากเธอหัวใจยังว่าง
คุณตักคุณอยู่โรงเรียนอะไรครับ
เอออยู่อัสสัมครับ
อัสสัมบางรัก
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อคุณเป็นเพื่อนกับเขาเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อคุณไม่ใช่ <laughs> ตักเคยมีรักแรกไหม
เคยเคยครับ
รักแรกของคุณเป็นยังไงครับคุณตัก
ก็ใส่แว่นครับ
รักแรกของคุณใส่แว่นรักแรกของคุณใส่แว่นเอาคนข้างๆมึงก็ใส่แว่นนี่หว่าอ่ะแล้วรักแรกของมึงเป็นยังไง
เออวันนี้เขาพกผ้ามาครับ
อ๋อ มาวันนี้ด้วยเหรอมาเป็นเพื่อนกันเหรอพกผ้าด้วยเหรอ นี่คือรักครั้งแรกของคุณเหรออ๋อ แล้วก็รักครั้งแรกของคุณนี่ถลำไปถึงไหน
ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันครับแต่ในกระเป๋าเขาก็มีแต่วัสลีนอะไรไม่รู้พี่
อ๋อปกติต้องใช้วัสลีนตลอดเวลาเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับขาดไม่เคยได้
อ๋อเคยไม่ต้องใช้ไหม
ก็น้ำลายไงพี่ที่เขาบอก
เต็มๆเลย
คือกูว่ามันชั่วร้ายอยู่คนเดียวเลยนะมันลามไปถึงเพื่อนๆไอ้ตักนี่หน้าตาไม่น่ามันจะชั่วร้ายอะไรขนาดนี้นะปกติใช้วัสลีนกับส่วนไหน
มือ
อ๋อใช้กับมือก่อน
ไม่ได้ใช้กับมือครับใช้กับผม
เลือกตั้งครั้งนี้คุณคิดว่าใครจะได้ครับ
พรรคที่เขาทำเพลงครับ
พรรคที่เขาทำเพลงมีหลายพรรคนะชอบเพลงอะไรที่มากที่สุดครับ
ที่นั้นเพลงอะไรนะเพลงนั้น
ขอไอ้เหี้ย ไม่จบอีกเหรอ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ทีละเพจเรามีสองสาวสวยที่อยากอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจ
เค้กมะพร้าวเค้กมะพร้าวบอกว่าไม่อยากเผยแพร่ เดี๋ยวไปเป็นไอดอลแล้วโดนแฉ
แนะนำก่อนคุณชื่อเค้กอะไรครับ
เค้กส้มค่ะ
อันนี้เค้ก
เค้ก
มะพร้าว จริงๆเค้กธรรมดานี่แหละ หรือชื่อเค้กส้มกูก็เลยต้องชื่อเค้กมะพร้าว
พี่ตูนเป็นคนตั้งให้
อ๋อไอ้ตรงตั้งให้มึงเค้กมะพร้าวแต่เพราะจริงๆมึงชื่อเค้กเหมือนกัน
ใช่ ชื่อเค้กเหมือนกัน
อ๋อมึงเพิ่งมาตั้งที่นี่ว่ามึงคือเค้กส้มมึงคือเค้กมะพร้าวด้วยพี่ติวตั้งให้ว่า
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อมันตั้งมึงจากอะไรทำไมถึงเป็นเค้กส้ม
บอกว่าเหมือนกันเกินไป
นี่ไงเหมือนอยู่กับมีไง พี่ถามจริงในห้องนี้มีคนหล่อไหม
ต้องถามเค้กมะพร้าวหรือเปล่า
เค้กมะพร้าวเอ้ย
ตอนนี้ไม่มีแล้วทุกคนเป็นชายแท้
พอทุกคนเป็นชายแท้หนูไม่ชอบชายแท้หนูชอบชายที่เหนือชายเหรอ นี่เราคุยเรื่องกันเรื่องเดียวกันอยู่เลยป่ะเนี่ย
พี่หนูมีสำนวนอันหนึ่ง
หนูมีสำนวน
เขียนชายแท้ให้สาววายกลัว
เขียนชายแท้ให้สาววายกลัว
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูไม่รู้
มันคือยังไงวะ
สาววายกลัวชายแท้ไง
อ๋อสาววายกลัวชายแท้อ๋อ
ตำรวจลงตำรวจลงตำรวจด้อมมาแล้ว
ไอ้เหี้ย อ๋อตำรวจด้อมมาละอ๋อตำรวจลงโอ้เดี๋ยวนี้มันมีศัพท์เยอะว่ะกูแก่แล้วเนี่ยมึงอ่ะ แค่มองมึงอ่ะชนะไอทีละแต่ ไอเนี้ยไอนี้มันเจ็บใจอยู่เจ็บใจอยู่จนถึงไอเนี้ย มันบอกพี่ว่าเป้าหมายของไอทีอ่ะเป้าหมายมันคืออะไรใช่ไหม มันคือชนะมึง
จริงเหรอ
แต่ไม่ได้ชนะทางการจีบหญิงนะชนะใจมึง
เฮ้ย สายนี้ก็ไม่บอกอ่ะเฮ้ย
เรื่องมันมีประมาณว่าเพื่อนเพื่อนผมเป็นมะเร็งปากครับผมก็ไปหาหมอ ก็หมอบอกโอ้ยนี่มันระยะสุดท้ายแล้ว อันตรายมากเพื่อนผมก็เลยผมจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่ครับหมอหมอก็เลยบอกว่าประมาณ3 ทุ่มร้านก็ปิดแล้วครับผม
นี่คุณ ฟังผมพูดอยู่ป่ะเนี่ย คิดอะไรเพลินๆอยู่ อืม